ขุมทรัพย์ไอติมพริษฐ์ถือ2หุ้นใหญ่รั้งใจนางเอกไม่ได้ ถือหุ้นใหญ่แค่ไหนรั้งใจนางเอกไม่ได้ขุมทรัพย์ไอติมพริษฐ์มีพันล้านเผยความลับตัดขาดนิชาก่อนแพ้พ่ายให้โตโน่อย่างจำยอมเรียกว่าเป็นหนุ่มมาจากตระกูลดีอนาคตไกลไอติมพริษฐ์วัชรสินธุดีกรีหนุ่มนักเรียนนอกเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษมาเปิดใจชีวิตส่วนตัวว่าถึงกับร้องไห้ถูกส่งไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษตอนอายุ9ขวบเพราะภาษาเรายังไม่ได้ตอนนั้นจนต้องขอกลับเพราะคุยสื่อสารกับใครไม่ได้ตอนนั้นครอบครัวขายที่หัวหินส่งผมไปเรียนแต่จริงๆเป็นที่ของครอบครัวใหญ่ขายแล้วก็แบ่งๆไปหลายที่ส่วนของครอบครัวผมก็เลยเอาเงินส่วนนี้ส่งผมไปเรียนแต่สุดท้ายอีก3ปีก็เรียนไปเรียนที่อังกฤษแถมสอบชิงทุนได้ม.2 ถึงม.6 จนอายุ16อยู่ระหว่างตัดสินใจเลือกว่าจะเรียนปรัชญาการเมืองเศรษฐศาสตร์หรือเรียนหมอ เพราะตอนอายุ 13 เริ่มเรียนที่อังกฤษปิดเทอมกลับมาไทยเราเห็นความแตกต่างความไม่เท่าเทียมทั้งที่ปกครองระบอบเดียวกันเลยคิดอยากกลับมาพัฒนาบ้านเมืองหลังเรียนจบถามว่าใครๆก็มองว่าไอติมบ้านรวยหนุ่มรุ่นใหม่อนาคตไกลอนาคตนักการเมืองเลือดใหม่ต้องมีคนคอยติดตามมีรถหรูขับเจ้าตัวบอกว่ามาออกรายการก็นั่งรถไฟฟ้ามาต่อวินจักรยานยนต์เรื่องคนติดตามไม่รู้จะมีแล้วให้เขาตามมาทำอะไรจริงๆผมกำลังผ่อนรถ Honda คันหนึ่งอยู่แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะงานผมเยอะทำโน่นทำนี่ทำไมถึงคิดว่าต้องมีรถเบนซ์ถ้ามาบ้านผมคงไม่เห็นสักคันพ่อแม่ผมเป็นหมอโรงพยาบาลรัฐทำไมคนมองว่าพ่อแม่ต้องมีรถเบนซ์ให้มีรถเบนซ์แล้วทำให้สอบเก่งขึ้นหรือเปล่าคงไม่ใช่ชีวิตหาเงินเองตอนฝึกงานที่อังกฤษก่อนเรียนจบเงินเดือนเริ่มต้นหลักแสนจบมาก็ทำที่บริษัทนั้นทำโปรเจกต์ในประเทศต่างๆหนุ่มไอติมยังมาเปิดใจเรื่องความรักครั้งแรกในรายการหลังเลิกรานางเอกสาวนิชาณัฐนิชาไม่นานว่าจบกันด้วยดีโดยไอติมยังเผยว่าไปพบรักครั้งแรกจากการไปสัมภาษณ์แมกกาซีนแห่งหนึ่ง พร้อมกันที่เดียวกันตอนคบกันตัวเองพูดเยอะแต่อีกฝ่ายไม่ค่อยพูดตอนนี้อายุ 25 เคยมีแฟนมาแล้ว3คนตอนนี้โสดมาหลายเดือนอกหักร้องไห้ก็บ่อยครั้งล่าสุดกับนิชาเลิกราก็มีเสียน้ำตาบ้างคนที่3คือน้องนิชามีบางอย่างที่ไปต่อกันไม่ได้ไม่มีใครทำผิดต่อใครจบด้วยดีแต่เสียใจเพราะมีความผูกพันอยู่แล้วผมมองความรักเหมือนประชาธิปไตยทั้งสองเราเท่าเทียมกันเราจะไม่ทำอะไรกับเขาถ้าเราไม่อยากให้เขาทำกับเราและต้องมีอิสรภาพมีชีวิตของตัวเองด้วยนิชาจะแตกต่างกันเยอะเขาชอบทำอะไรคนเดียวไปดูหนังคนเดียวอยู่บ้านอ่านหนังสือทั้งวันผมชอบไปข้างนอกชอบไปเจอเพื่อนตอนนี้โสดสเปคชอบผู้หญิงมุ่งมั่นการทำงานตัวเองสิ่งที่ชอบทำให้ชอบนิชาครั้งแรกคือเขาเป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานคบมา3ปีสิ่งที่เห็นในตัวเขาประทับใจมากคือการเล่นละครเขาพัฒนาขึ้นไปมาก ส่วนตัวตอนนี้โสดเพราะผมต้องไปเป็นทหาร6เดือนคงไม่มีเวลาคุยกับใครด้วยจากการตรวจสอบฐานข้อมูลธุรกิจพบว่านายพริษฐ์เป็นกรรมการ2บริษัท1บริษัท Education Technology Holding จำกัดบริษัท2บริษัท Education Technology จำกัดนั่นเองค่ะ